Gonzalo Higuaín ตำนานตัวรุกของทีมชาติอาร์เจนตินาและราชันชุดขาวเรอัลมาดริด อิกัวอิน คือหนึ่งในกองหน้าที่เฉียบคมและประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในยุคของเขาโดยสไตล์การเล่นที่โดดเด่นโดยการจบสกอร์ที่เฉียบคม เขามีความสามารถในการยิงประตูได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา รวมถึงโดดเด่นในลูกกลางอากาศอีกด้วย นอกจากนี้เขายังมีการเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาด สามารถหาพื้นที่ว่างในกรอบเขตโทษได้ดี และมีเซนส์ในการเข้าทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย เราไปดูสถิติตลอดอาชีพการค้าแข้งของอิกัวอินกันว่ามีอะไรบ้าง เจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบห้า นัด ทำประตูไปทั้งหมด สามร้อยหกสิบหก ประตู แอสซิสต์ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก แอสซิสต์ เขาคว้าแชมป์ในระดับสโมสรได้มากมาย ประกอบไปด้วย Laliga สาม สมัย ซีเรียอา สาม สมัย ยูโรป้าลีก หนึ่ง สมัย และรางวัลต่างๆอีกมากมาย และนี่คือสถิติของจอมสังหารหน้าหยกอย่าง Gonzalo Higuaín ดูบอลฟรีตลอดทุกคู่แบบไม่มีโฆษณาคั่นผ่านเบราว์เซอร์ของท่านได้แล้ววันนี้ และพิเศษสำหรับ Android สามารถดาวน์โหลดโดยพิมพ์คำว่า GoDaddy ที เอช แล้วเจอกันที่ GoDaddy